คุณครับคุณ
คุณ
คุณครับ
คุณครับ
คุณ
คุณครับ
คุณครับ
บ่แม่นตายแล้วบ่น้อง
ขึ้นนิ่งแท้แล้ววะ
ยังวะ
นี่ทหาร
เพคะ
เจ้าก็เป็นหมอหลวง ลองตรวจเบิ่งดู ชายคนนี้ยังมีชีวิตอยู่บ่
ได้เลยเพคะเดี๋ยวม่อมฉันสิตรวจชีพจรให้เองเพคะ
ตรวจเบิ่งทหารตรวจเบิ่ง
ตรวจอย่างละเอียดเลยเด้อทหารเด้อ
ได้เลยเพคะไม่ต้องห่วงเพคะ
เอา ทหาร
โอ้ย
ทหาร
โอ้ยเรียนลืดบ่
ทหารกอลิ
เพคะ
ชีพจรเขาให้ตรวจอยู่มือ
เออ
เจ้าคือไปจับมงหันเพิ่น
แม่นละทหาร
นี่เจ้าลืมไปแล้วตินี่
เออ
นี่เอาหญิงจะเป็นบ่หูจักหยังเนาะเพคะอยู่มือนี่มันเส้นน้อยอยู่นี่มันเส้นใหญ่อย่าเถียงเขาบ่ได้เรียนหมอน่ะ
ทหาร
ว้าย
เพคะ
อันนี้มันคนนี่นี่บ่เป็นงัวเพราะจะจกเข้าไปเครื่องมือปะนั้น
อย่าบอมจันหลุดไปคันโบเบิดอะไรรุ่นนี้
เอาตรวจเบิ้งทหารตรวจเบิ้งภาษีตายก่อนน่ะ
ตรวจเบิ่งให้ละเอียดเลยเด้อทหารเด้อ
ได้เลยเพคะ
จกเลิกๆว่านั่นอีกทหาร เอ้ย
อุปา
เป็นจังไดทหารจะมาอาปากกว้างแค่บาทนี่
เป็นจังไหน
ชีพจรย้ายใหญ่พะยะค่ะ
ชีพจรใหญ่
ชีพจรไง
ชีพจรไง
พะนะ เออ
แข็งกือดืออยู่
ห้วน
ชีพจรแข็งยิ่งกว่าทหาร
แข็ง
ห้วนปะนี่ก็แข็งติ
อีกเหรอ
แม่นเพคะ
ทหาร
เออ
สู่มือดีดี
สู้มือก็เป็นตีเดียวเนี่ยฮึ
สู่มือก็ได้
ตอดเงาใส่หม่อมฉันงึกงึกอยู่
เฮ้ยเสด็จพี่
มันมันมาแมนแล้วมัน
ชีพจรไม่หอดหัวได้เสด็จพี่
มันไปแปลกๆแกน้องเอ๋ป่ะ
สู่มือดีปะนี่สู่ดากดีปะ
โอ้
ว้าย
ย เห็นผู้ชายบ่ได้เลยเจ้านี่เออเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัว
เออ นั่นแล้ว
เป็นจังไดชายคนนี้มีชีวิตอยู่บ่
เขายังมีชีวิตอยู่เพคะ
ยังมีชีวิตอยู่
เห็นแล้วเพคะ
เสด็จพี่แล้วเขาเชื่อจังไดดีกับชายคนนี้ดีล่ะฮะ
นี่แหละเนาะไม่ใจได้บ้านนะจังไหนฮึเอาไหนทหารซะเท่า
องค์หญิงเพคะ ถ้าเป็นเช่นนี้พวกหม่อมฉันขอติดตามพวกที่เหลือไปก่อนส่วนชายคนนี้ฝากให้องค์หญิงดูแลหน่อยเด้อเพคะ
ให้เราดูแล
แม่นละเพคะ
แม่ละน้อง
เอา ถ้าเช่นนั้นทางนี้บ่ต้องเป็นห่วงเราเสด็จพี่ทั้งสองระวังเนื้อระวังตัวน้ำเนื้อ
ฝากในน้องเด้อ
เจ้าน้ำเนื้อทหาร
เพคะ
ดูแลเจ้าของดีๆนะน้อง
ระวังเนื้อระวังตัวเด้อ
ถ้าเป็นศัตรูค่ะมันทิ่มเลยนะเพคะ
บ่ต้องห่วงล็อกขาทิมอยู่แล้วเว้ย คุณครับ คุณครับคุณ คุณครับ คุณ คุณ ปืนเราบ่ครับผม ปืนเราบ่ครับ คุณ เป็นจังไหนแน่ครับผม นี่บาดเจ็บบ้องไหน เจ็บปวดบ้องไหนบ่ครับมาจากบ้านใดเมืองไหนแล้วครับผม
นี่เฮามาอยู่หม่องนี้ได้จังไดกัน
คุณครับ นี่มันเกิดเหตุการณ์อีหยังขึ้น สื่อจากไหนมาจากบ้านใดเมืองใดกันล่ะครับ
ผมจำอย่างบ่ได้ดอกครับ
จำบ่ได้
แม่นแล้วครับ
คุณครับ ผมว่าตอนนี้นะ คุณตั้งสติดีๆลองคิดเบิ่งค่ะคะ ว่ามันเกิดเหตุการณ์อีหยังขึ้น แล้วสื่อจากไหนมาจากบ้านใดเมืองใด เดี๋ยวผมกับมูเสด็จไปส่งถือครับผม
ผมจำอย่างบ่ได้อีหลี แต่ว่า
คือสิแปลกแท้จำบ่ได้
นี่ นี่เจ้าเป็นผู้ใดกันเนี่ยฮะ หรือว่าเจ้าเป็นข้าศึกของเรา
ผมนี่บอกครับ
เจ้าเป็นศัตรูของเราเป็นบ่นี่ฮะ
บ่แมนครับบ่แมน
จะเข้ามานะ
ตั้งสติดีๆก่อนครับผมบ่แมนขาศึกบ่แมนศัตรูอีหยังท่านนั่นล่ะครับ
แล้วบ่แม่นข้าศึกบ่แม่นศัตรู
ครับผม
แล้วเจ้าเป็นผู้ใดกันล่ะคุณ
ผมเป็นทหารมอญ
เป็นทหารมอญ
พอดีผมออกลาดตระเวนมาทางนี้ เห็นคนถูกทำลาย นอนสลบอยู่ผมกับหมูก็เลยได้ซอยเหลือไว้ครับผม
แต่ว่าเป็นทหารมอญ
แม่นละครับทหารมอญ
คือแต่งโตแปลกๆจังสิล่ะคุณ
ไป
เป็นอย่างคือคุ้มหน้าคุ้มตาแบบนี้ล่ะคุณ
คุณทหารมอญเขากัแต่งโตแบบนี้ละคุ้มหน้าคุ้มตาแบบนี้ แล้วผมแต่งโตแปลกหมดเลยล่ะครับเสื้อกระใส่ส่งกระใส่ไม่เห็นสิแปลกหมดเลยเลยครับคุณ
เบิ่งจากลักษณะแล้ว คุณปลอมโตมาแม่นบ่
ไพ่ปลอมตัว
เจ้าบ่ได้แม่นผู้ชายเจ้าเป็น
ผมนี่
เจ้าเป็นผู้หญิงแม่นบ่
ผมนี่บอกเป็นผู้หญิง
แม่นแล้วครับ
โอ้ยเจ้าก็หาเว่าหาวาเนาะครับ
เอาบ่แม่นสันบ่
จังไหนจังมาผมเป็นผู้หญิง ผู้หญิงทางไหนสิมาถือดาบสู้รบฟันแท่งอยู่กลางโคกกลางป่าแบบนี้ กับผมนี่แหละครับลูกผู้ชายทั้งแทงเลยเด้ คัดเลือกทหารมั่มมัดมาดออกรบมือนี่เป็นมือแรกครับผมเบื้องกามเป็นมัดเป็นมัดมัน
เบิ่งจากผิวพรรณหน้าตาของเจ้า กิริยาของเจ้า
เป็นยังครับ
แม้กระทั่งขนตาของเจ้าก็งอน
ขนต่างอน
อย่ามาโกหกผมเลยคุณจังใดคุณก็ปลดเป็นผู้ยิ่งแท้หลัง
นี่คุณ
ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชาย คุณมีอย่างมายืนยันล่ะครับ
แนวยืนยันบอกครับ
แม่ล่ะคุณ
แนวยืนยัน นี่ครับนี่เลยครับนี่เลยนี่นี่แหละครับนี่แหละครับ
แม่นอย่างล่ะครับ
นี่
เสื้อกัก
เสียกักบอแมน หน้าเอิกครับผม
หน้าเอิกเป็นอย่างล่ะคุณ
เอิกสามศอกขั้นบ่เอิกสามศอกคัดเลือกทหารบ่ผ่านดอกครับเบิ่งแต่ละเทียบกับคุณนี่ใหญ่กว่าคุณบ่ได้ครับผม
อย่ามาบอกเถอะคุณ
ขั้นบ่เสือ จับได้เลยครับบ่หายได้เลยครับผม จับมึงไหมครับ
ก็สิท้าทายแท้
ลูกผู้ชายทั้งที ขั้นว่าผมเป็นผู้หญิงผมก็มีนุ่มโอนโตนแล้วครับอันนี้เปเล่เปบเลยครับผมติดเนื้อติดหนังไปเลยครับไม่มีเลยครับเสือสไนกับอะไรใส่กันวันผู้หญิง
อย่ามาบอกเถอะคุณ ขนาดเวทีหน้าเวทีนะ อิแม่แล้วก็แล้วก็มีนมอยู่ด้วยล่ะ
มีนม
แล้วก็ยัง
อีหยังก่อนแม่ ลูกเรากินเบิดแล้วแล้วว่าเราเลยบ่มี
แม่น
นี่เบิ้งเลยครับจับเบิ้งไหมครับจับเบิ้งไหมครับจับเบิ้งแม่ครับ
ใจเย็นๆคุณ จังใดผมก็บ่เสียดอกคุณ
ไปหยังคือประกาศล่ะเอ๊ ว่าผมแปลก คุณแหงแปลกก็ผม
แปลกมองใดล่ะคุณ
บอกจับนะเอิกก็บอกกล้าจับ ย่านสยิวบอกคุณ
บ่ได้สยิว
หรือว่า
หรือว่า
เป็นเกวะ แม่นวะ
เป้าไปเนาะ
นั่ นเป็นเกย์ได้นี่ เอาจังสิขั้นบอกกล้าจับตั้งหน้าเราหันหลังให้เจ้าก็ได้ส่วนมาทั้งหลังเลยครับผมส่วนมาเลยครับ
เป็นเก๋จังไหนผู้สาวเขาหลายกันหรอ
ผู้สาวอยู่ใส่
นี่อุ้ยบ่แม่นตัวนี้ อีแม่ตัวนี้
เอาไปเอาเงินเจ้าบาทก่อนขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ในป่ากับมีคนมาแจกเงินเนาะ
จ้า
คุณแม่เสือไล่
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ถ้าเสือกะไล่ปานีทองสิไล่ซ้ำใดเนาะ
แม่นหยังไร
เสือ
ท้องหรือว่าดาก
จักจักเสือเสือ
เสื้อ
เสือ
โอ้
ครับ บ่เสือดอก
ท้องกับอะไร
เอามาเบิ่งก่อน โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ จังใดผมก็บ่เสือดอกคุณ ว่าคุณเป็นผู้ชาย มันยังนั่งอีก ครับขอบคุณผู้ให้เด้อ
ขอบคุณคุณแม่น้ำครับผม บ่ายเบื้องต้นเลยครับเอ้า ผมหันหลังให้เบื้องก็ได้เห็นบ่พ่นจ้างจับแล้วก็จับแม่ครับผมส่วนมาเลยครับส่วนมาทางหลังเลยครับผม
คือสิมาท้าทายแท้เนาะเอาละจังไหนผมก็ต้องรู้ความจริงให้ได้
ส่วนมาเลยครับลูกผู้ชาย
คนคนนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ว่าความจริงอยู่แล้วครับผมลูกผู้ชาย
เราว่าเราเบิ่งคนบ่ผิดดอกนะ เห็นบ่
คุณ
ในที่สุดเราก็รู้ความจริงจนได้ เปิดผาออกมาเพื่อผู้งามแท้เนาะ
หยุด
หยุดอย่างละคุณ
ให้จับมองหนึ่งไปบ่ายมองหนึ่ง
เสียอย่างละคุณ
เราบ่น่าซอยเหลือคนจังเจ้าเลย
ใจเย็นๆคุณ
บ่ไว้ใจคนจังเจ้าแล้ว เจ้าว่าเป็นผู้ใดมาแต่ใส่เล่าก็ยังบ่รู้รู้แบบนี้ โลนาสิคาเจ้าตายซะดีกว่า นาสิปล่อยให้ตายซะดีกว่า
คน คนผู้งามจังเจ้าบ่กล้าใจดำข่าวผมดอกคุณ
เราบ่ได้ขา
และเสียอย่างละครับ
แต่ว่า เราจะฟัน ฟัน ฟัน
ตึก
คุณ ห่อเข่าไว้ติแล้ววะ
ห่อเขาจะไหนคุณผมมาสู่รบอยู่กลางป่าผมบ่ห่อเขามากินดอก
เอาจังสิซะเราอยากกินต้มยำพวงไข่ให้เราตัดมากินนะคุณอยากสดน้ำฮ้อนๆ
เสียใจอันนี้บ่แม่นต้มยำพวงไข่
ไม่อย่างเราคุณ
หม่ำ
มัม
หม่ำเมืองพล
เนี่ยมัมเมืองพล
หม่ำร้อยเอ็ดพร้อมหมดแล้ว
อย่าโฆษณาอะไรคุณที่เราเห็นเมื่อกี้น่ะนึกว่าแต่เป็นกุนเชียงอละหาบาทอันเหี่ยวๆนั่นคุณ อย่าโฆษณาเจ้าของหลาย
เป็นแบบผู้งามก็จะเว้าโพดหลายท้อ
ถอยออกไปนะเราสู่นะคุณ
ให้ใกล้แท้ ดูผิวพรรณพองลาม ยามเมามวนนวลโห แม่นสิแป้งกายมา กะตางตาบาดเท้า
อยากคู่อยากเห็น
ผิวพรรณขาวนวลเนื้อกิริยามาดคอง ใส่สติไตตองโมเมนชายแท้แท้ขาวนี้จังกล่าวคำ โอ้น้อผัวดอกลำผู้มาซอยทางผม แม่นมาบุญชายมี หม่อมพนางจังมาช่วย
เราก็ไปอยากซอยไปได้ดอก
สิย่างไปใส่ละคุณ
ย่างไปใส่กับเรื่องของเรา
แม่ผมมวยมวนเนื้อขอบคุณเออที่มาซอย
ปากว่าเมื่อเถอะ
บุญคุณมีบ่น้อย สิแทนน้องเด็กเธอลุนาเดโน โอ้ย คนงามเออ
สิเฮ็ดอีหยังคุณ
บ่ได้เฮ็ดหยัง
เราสู้นะ
ใจเย็นๆคุณ แม่นซื้อหยังก่อคุณอยู่บ้านใดเมืองใดแล้วคุณ
บุญพลาพามาสา สาวพนางมาพบพี่
มันเป็นวาสนาตัว
ฟังคำมวลกะสุขีคำว่าที่ของพี่เว้าพนางเจ้ากะมวลแหง ซาตาพากุงแจงบุญน้ำแตงพลาพล สายแน่นคนพามา ให้ผงงามเอ้ย เอ้ย ในยาม นี้
ว่าจะได้กับคุณผมฟังบ่ชัดไหมเมื่อกี้นี้
คือจังสีดอก ตัวของเราเองนะมีชื่อว่ากิ่งฟ้า ซึ่งเป็นราชธิดาของเสด็จพ่อสิงหบดีแห่งเมืองรามราช
กิ่งฟ้า
แล้วคุณนะจำบ่ได้อีหลีบ่ ซื่อจังไหนมาจากบ้านใดเมืองใดกันนะนะ
ผมจำอย่างบ่ได้ดอกคุณตอนนี้
จำบ่ได้
ไปแล้วครับ
แล้วตอนนี้นะ อาการบาดเจ็บของคุณยังบาดเจ็บบางใดแน่บ่ เดี๋ยวเราสิได้ซอยเหลือถึง
ตอนนี้อากาศ
เสียงอีหยังวะ
เสียงนกเสียงกาตัว
ถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องเกรงอกเกรงใจเราดอกคุณ
อาการบาดเจ็บของผมตอนนี้บ่เจ็บบ่ปวดอย่างดอกคุณแต่ว่าอยู่ในกลางดงกลางป่าแบบนี้ ผมรู้สึกหนาวไหมคุณ
ฮะ
ผมรู้สึกหนาว
หนาว
คือจังสิไข่นี่ล่ะ
นี่คุณเป็นบ้าเพี้ยนไปแล้วบ่
บ้ามองใดล่ะคุณ
หนาวจังไดแต่เราก็เหงื่อแตกเหงื่อแตน เจ้าก็เหงื่อออกเต็มตนเต็มตัว อากาศก็ร้อนแห้งอยู่กลางโคกกลางป่าจากสีต้นไม้กระไหลออกซิเจนหันใจกะสีบ่มีมีแต่ฝนที่ตกหรอคุณนี่เจ้าเพี้ยนเจ้าบ้าไปแล้วได้นี่
ตอนนี้ผมคือจังผมสิไข่นี่แม่คุณ
จึงไหนจังว่าหนาวออกจะร้อน
จังใดกะ จังใดกะสิซอยผมอยู่แล้วเอาจังซี่สักคน
เอาจังไหนคุณ
ให้ผมกอดนะคุณ
กอดไผ่
ให้กอดนะคุณ
คุณ ปล่อย อุ้ยมันแหงเหนียว ฉวยโอกาส
โอ้ย โอ้ยมัมคอย
องค์หญิงเพคะองค์หญิง
น้อง
องค์หญิงเพคะ
น้อง
องค์
ทหาร เป็นจังไหนได้ยินเสียงจอแจจอแจทหารตายเบิดสุคนบ่ทหาร
ตายเบิร์ดสักคนเลยน้องบ่
ตายเบิดสุคน
บ่เหลือจักคน
เอ้ยดีมากเห็นบ่เราบอกแล้วศึกครั้งนี้ต้องเอาชัยชนะไปเสด็จพ่อเสด็จแม่แน่นอนเลย
แม่ล่ะเนาะ
องค์หญิงเพคะ และเฮาเสียวจังไหนดีกับชายคนนี้เพคะองค์หญิง
เอ้ยก่อนเลย ชายคนที่ห่อซอยเรือไว้ตอนนี้เขาได้ความจำเสื่อมเขาจำอีหยังบ่ได้
ไม่
แล้วอีกอย่าง ชายคนนี้เบิ่งลักษณะท่าทางเขาแล้ว เป็นตะโลกจิต เป็นตะหืนกาม
มันเป็นพี่บาทติเพคะ
ไว้ใจได้บ่เนี่ย
แต่ว่าเบิ่งสายตาเขาแล้วเป็นตนาสงสาร แล้วอีกอย่างเขาก็ได้รับบาดเจ็บกิ่งฟ้าว่าสิบห้าชายคนนี้เขาไปรักษาเนื้อรักษาตัวอยู่ในเมืองในวังของเราเห็นดีน้ำหนองบ่เสด็จพี่
กิ่งฟ้าถ้าเกิดว่ากิ่งฟ้าว่าแบบนี้พี่ก็เห็นดีเห็นงามน้ำอยู่ถ้า